ผ่านไปแล้วก็คงสิผ่านไป มือนี้ในอดีตเมื่อหัวใจสลายเจ้าหักคนอื่นแล้วไอ้ก็หักเจ้าบ่ได้ปล่อยมันผ่านไปตามกาลเวลา
สิลบโพสบ่ให้มันขึ้นมาแจ้งเตือนปีหน้า ให้จบเสียที
เย้ ผู้ละคนเขาขึ้นให้แชร์หากแท้ครบรอบหนึ่งปี บัตรของเขาขึ้นมาทันทีเจ็บอีหล
เจอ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 ีมาสุขสันต์เมื่อครบรอบวันเจ็
ฮึดฮึดจ้ะ
บปีที่แล้วเจอสุขอายไปไกล สุขสันต์เมื่อเคยน้ำตาไหลหนึ่งปีผ่านไปใจกำลังสิลืม
สุขสันต์เมื่อวันเคยเศร้า เมื่อที่เฮากว่าสิผ่านมาได้ก็แต่ละคืนมันก็คิดไปไกลอดีตที่เลวร้าย บ่อยากสิแชร์
ไม่อยาก
โซโล่ดีกีตาร์สิ เฮ้ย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  ผู้ละคนเขาขึ้นให้แชร์ ฮักแท้ครบรอบหนึ่งปี บัตรของเขาขึ้นมาทันทีเจ็บอีหล
เจอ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 ี สุขสันต์เมื่อครบรอบวันเจ็บปีที่แล้วเธอทิ้งอายไปไกล สุขสันต์ไม่เคยน้ำตาไหลหนึ่งปีผ่านไปใจกำลังสิลืม
สุขสันต์เมื่อวันเคยเศร้า มือที่เฮากว่าสิผ่านมาได้ก็แต่ละคืนมันก็คิดไปไกลอดีตที่เลวร้ายบ่อยากที่แชร์เด้อ ฮับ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 เดาสิเดาสิ แบบนี้ทำเป็นไหมแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ขอบคุณครับโอ้ขอโทษ
รู้สึกไหวยัง
ขอบคุณครับ นี่แหละครับเรื่องราวของชีวิตพวกเรา
นี่คือหมอนที่เราสืบทอดมาจากบ้านน้องแจ็คกี้นะเนี่ย
เออ
ใช่ ก็มาครับหมอนหมอนหมอนบ่มีไผสื่อเลยวะ
หมอนนะครับหมอนนะครับ ครับผมที่นัดแนะกันไว้ก็ออกมาซื้อให้มันให้มันจบจบไปนะครับ
ครับ
หมอนนะครับ
เอาเอาไม่ว่าดังมัน
พ่อพ่อพ่อ แต่งงานเลยสองมือย่างหนีกันละแหม
หมอนเด้อครับ
พ่อ
หมอนเด้อ
เลือดหอเขาขาดหมอนพ่อ
มาจังมาจังไหนพ่อ
ฮะ
หมอนต้องผีเด้อนอนแสบนอนนัวเด้อครับ
มาจังไหนเถ่ามาจังไหนเสื้อหมอนเนี่ยหมอน
ห่วย บ่
หมอนเถ่าหมอนหมอนอันเก่าเขามันขาดแล้ว
พ่อพ่อ พ่อเอียงตามหลังพ่อเอียงตามหลัง พ่อ
อ่าไปซิ
เออหมอนว่าเถ่าพาไปซื้อหมอน
เอาซื้อหมอนซื้อหมอน
คุณนายครับ
เถ่า
ซื้อหมอนนะครับหมอนหมอน
ซื้อซื้อหมอนกับนุกกับปายไหมครับ
ขายขายจังไหนเนาะหมอน พ่อค้า
ครับ
ขายจังไหนหมอน
เออหมอน
ใบละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ขาย ขายเป็นใบครับขายเป็นใบ
โอ้ขายจังไหนครับหมอน
ขายเป็นใบแล้วก็ใส่ถุงยัดกลับบ้าน
โอ้ย
บ้า นึกว่าขายจังซี่นึกว่าขายจังซี่
ครับ ขายเด็กมาน้องมือนี้โอ้ย
ซื้อเนี่ยเอาซื้อจักใบหนึ่งเด้อขายใบจักใดอ่ะ
พ่อพ่อเอาสองใบเลยพ่อเอาสองใบเลย
สองใบแล้วนะเถ่าเนาะ
ใบ ใบละสามร้อยครับ
ฮะ
อ๋อใบละ
ใบละสาม
เอา
สามร้อย
ร้อย
คือแพงแท้
เท่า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 
สัมปสามิตสัมปสามิต
เท่าเท่าเอาเงินมาเติมเลยนี่มีอยู่สามร้อยเท่า
ฮะ
ใบละสามร้อยครับ พอดีว่ามันมันเป็นใบพิเศษที่ที่ผมก็ไป
เอออันนี้
ร่วมด้วยช่วยกันยัด
แม่ค้านี่หกร้อยเหมาเลยเด้อสองใบเด้อ
โอ้ หกร้อย โอ้ขอบคุณ
ครับ
เหมาเลย
หลายๆครับ
มันมันเป็นหมอนที่นุกกับปายช่วยกันยัดครับ
ยัดอะไรครับ
ครับ
โอ้